กลับมาแล้ว
ใช่แล้วนะฮะปากตลาดช่วงสุดท้ายของเราช่วงนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปชมภาพบรรยากาศวัดโพสพผลเจริญจัดงานครบรอบหนึ่งร้อยยี่สิบปีเลี้ยง้บุฟเฟ่เต่า
โอ โอ้
ไม่ใช่กินเต่านะฮะเลี้ยงอาหารเต่ากว่าห้าร้อยตัว
อ๋อ
เจ้าวาดวัดโพสพผลเจริญนะฮะ
อุ้ย
และเจ้าคณะ
<laughs> หัวมันแหลมอ่ะ
ใช่เนี่ยเต่าทั้งนั้นเลยป้าจอยกว่าห้าร้อยตัวนะฮะที่วัดโพสพผลเจริญที่อำเภอลำลูกกา
กินผัก
จังหวัดปทุมธานีมีการร่วมกันจัดงานเลี้ยงอาหารแบบบุฟเฟ่ให้กับเต่าที่อาศัยอยู่ในบ่อน้ำของวัดกว่ากว่า หนึ่งพัน ตัวเลยทีเดียวโดยอาหาร้ที่นำมาเลี้ยงจะเป็นพืชผักเช่นกล้วยผักบุ้งมะละกอถั่วฝักยาวแตงกวา
โอ อ๋อ
ถามว่าจัดเลี้ยงทำไม
นั่น ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
ใช่ฮะการจัดเลี้ยงครั้งนี้เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองในวาระที่วัดโพสพผลเจริญมีอายุครบหนึ่งร้อยยี่สิบปีและเป็นการเฉลิมฉลองหกสิบพรรษาของพระครูไพศาลวัฒนคุณเจ้าวาดวัดโพสพผลเจริญอีกด้วยนะฮะ
เออ อ๋อจ้าก็เลยเลี้ยงบุฟเฟ่
ใช
ทุก่ทีได้กินแค่ผักบุ้งวันนี้ได้กินหลายอย่างเลยเนี่ย
เป็ถูกปกติกินแต่ผักบุ้งอย่างเดียวอาจจะแบบว่าอิ่มบ้างไม่อิ่มบ้างแต่ว่าครั้งนี้นะฮะอิ่มท้วนสมบูรณ์เลยทีเดียวเขาบอกว่า
เออ นี่มันเชื่องขนาดนี้เหรอเดินต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กมากินกับกับกับมือพระคุณเจ้าเลยอ่ะ
เป็นเต่าเลี้ยงไงป้า แต่อย่าไปให้เขากัดมือสินะ
โอ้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 ไม่ได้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 
เขาจะไม่ปล่อยเลยนะ
ไม่ได้
นะถือ
คอมันยาวจังเลยอ่ะ
ถือเป็นการเชิญชวนให้ประชาชนได้ร่วมมาทำบุญด้วยนะฮะก็จะมีงานตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบเก้ามิถุนายนนี้จะเป็น
ตลกเลยอ่ะ อ่า
งานประจำปีของทางวัด
จ้ะ
จึงขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาเข้ามาร่วมงานบุญได้
ไอตัวนี้ ไอตัวนี้ตะกะอ่ะดูสิงับใหญ่ <laughs> เข้ามาในถาดฉันขำ
ฮะ เขากินไอ้ที่แดงๆคืออะไรอ่ะป้า
มีเออมัน ไอแดงๆมีแตงโม
อ๋อเขากินแตงโมเป็นด้วยเหรอ
มีมะละกอ ก็บอกแล้วพระคุณเจ้าท่านเลี้ยงอย่างดี
เราเข้าใจว่าเต่ากินแต่ผักบุ้ง
ก็นี่ผักบุ้งอยู่ตรงกลางเขียวๆนี่เขากินทุกอย่างเลยไอ้ที่มันเป็นพืชอ่ะ
อืม
เออดูสิเต็มเลย เต่านี่เขาอายุยืนนานนะเป็นร้อยปีนะ
ใช่เขาถึงบอกว่าเขาถึงนิยมการปล่อยเต่าไงป้าจอย
เออปล่อยเต่านะเค้กอย่าปล่อยไก่นะ
ปล่อยเต่าปล่อยเต่าแต่มันจะมีคนบางกลุ่มบางพวกกินเต่าอ่ะไม่โอเคเนาะ
<laughs> เออ
อืม
เออเดี๋ยวมันก็บาปกรรม
ใช่ใช่อ่ะไปกันได้นะฮะที่วัดโพสพผลเจริญที่จังหวัดปทุมธานีนะฮะ
ค่ะเมื่อตะกี้คุณผู้ชมดูอยู่ที่ประดังเบซา
โอ้โห
บอกว่าชัดแจ๋วเลยวู้ดีใจอ่ะ
อยากจะอยากจะไปเยี่ยมถึงที่เหมือนกันนะฮะภาคใต้เราอยากไปมากๆเลยถ้ามีโอกาสนะฮะอ่ะ
เออ ใช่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 
ขอบคุณคุณผู้ชมด้วยสำหรับการติดตามนะฮะเพื่อนบ้านของเรามาแล้วข่าวค้นรับอรุณวันนี้ข่าวสารเยอะมาก
มาแล้วเพื่อนบ้านเรามาแล้วนี่ ใช
คุก่กี้รันต้องมาอย่างแน่นอนนะฮะอาจจะมีการเจาะลึกด้วยวันนี้เราสองคนรวมถึงทีมงานทุกคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีฮะ